อ่า ยายพีเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ต้มเขียดหมูจ้าต้มสั่วสั่วเขียดหมูฝนตกจ้าพี่น้องมาสื่อสื่อเพิ่นมาดอกเขียดหมูเขียดหมูไข่ค่ะเขียดหมูไข่มากับพ่อบ้านจ้ามื้อนี้ ยายแล่นเพิ่นเลี้ยงหลานจ้าเพิ่นบ่ว่างอ่ะอ่ะเจ้าจกเลยเอาเลย มามาพี่น้องมา ลองลองมึงเขียดหมูแล้วโดนกินเอาไปหั่นก็ได้ปะอ่ะเอาไปนี่ก็ได้อ่ะ โดนโดนกินพี่น้องจะเป็นไหนเราเขียดหมูก็ได้ที่แซ่บอยู่ติโดนโดนได้กิน เอาสดเอาสานี่ พ่อบ้านเพิ่นอยากมานั่งน้ำจ้ะก็เลยมานั่งกัน ผักก็มีพี่น้องมึง เพี้ยวๆเลย
มันกินคนมันไม่แสบเลยกินนะ
กระดูกกระแข็งอยู่เด้อพี่น้องเสียกันเลย
คนตะกี้มันก็แสบแล้ว
พี่น้องมาน้อยพี่น้องเขาง่ายแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวพี่แหวแล้วจ้ะแหวแล้ว ตบเป็นโต เปื่อยพี่น้องเปื่อยแห้ง อืม กระดูกแข็ง กู แล้วกันหลุนกันแม่งก็บอกว่า
มันจะมีส่วนร่วมมึงออก มันคือบ่บอกพ่อได้ที่แรกพ่อสิบ่ได้ บ่ได้มานั่งกินนำ อืม
แมวพี่น้อง นางมามากระโดดขึ้นโต กินแล้วจ้ะกินหัวอาหารนะแมวก็ได้
กินเองแค่ อันนี้ข้าวมีแขวมันหยำ
แก้วบ่ดีพี่น้องยำซ้ำกับยำยาก
อ๋อดี
อืมเสียไข่ เต็มท้องพี่น้องวิพิต้มเปื่อยแห้งเลยปลาหลุด วางเขาพี่น้องช่วง
อืม
ฝนตกวันเขาบ้านน้ำกัน ใส่ขี้หมิ่นน้ำจ้ะ หอมหอม ได้ขามอ่อนมะเขือเทศยายพิศใส่หลายหอมอยู่อันใส่สมหลายสมอยู่
สมัยตะกี้ คู่กา
เป็นหยัง
เราไปกินขอน้ำ อันนี้เราแกง แกงน้อย แบบน้อยในปลาเก็บอันนี้ปลาปอเนาะตะกี้ตับนี่เดิน โอ้ตะบุตะบีมันกินแมงเม่าเต็ม แมงเม่าหลายเนาะ
แต่ก่อนเกิดมันหลายเลย
อืม มันกินแมงเม่าหลายกินแมงเม่าเต็มท้องอย่างนี้อะไร พวกการเรากินอู้มันไข่แล้วเขียดไข่แล้วเนี่ยมันมันใช่กันแมงเม่ากับเขียดหน่อย
ปวด
โอ้ย
หึ
แต่ก็แซ่บอีหลีนะสมัยแต่ก่อน
อืมโตมันทันเอาเอา ปลาเขียดหมูพี่น้อง คอย
ยังก็มีเห็ดเผาะนำ
ให้พอไปหามันหน่อยมันใส่กันเลยมันมาหลาย
ดอกเดียวดอกเดียวเนี่ย
อืม ทิปไปบอกลูกกิน เอาไว้ให้ลูก
อืม
เออมันแบบหลายมัน
ตัวเขียดนี่แม่นอยู่ดอก นั่นมากินโบราณนี่
ก็มันเบิดไปหลาย น้ำเสียงมาเลยกินได้พี่น้องเอ้ย น้ำเสียงสิเป็นบักม่วงพี่น้องบักม่วงก็หลาย ปีนี้ม่วงหลายแห้ง
ลูกค้ามึงมึง จะหยำมึงกินหยัง
แถวบดีพี่น้องเอ้ยเครื่องบดบดีคือเก่า
สมัยตะกี้ ไต่เกียรติปามาต้มอ่ะ ไข่ไข่
นี่ก็แซ่บคือกันนะ
มันอ่อนๆ
ก่อนมันแขวดีเนาะ คุยว่าเอ้าก็เขาถึงจะพ่อบอกเอ้า
อืมมาแล้วมาแล้ว
เอาพ่อเลยกิน
หยุดหยุด
เดี๋ยวกินมาหยัดโบกบักม่วงหน่อยพี่น้อง
ผมมืออื่นมาเศร้า
ไปไปกินข้าวแบบแอบบักม่วงเลยพี่น้องน่ะนี่ ม่วงหน่อยยัดโบก มันแต่ไข่มันตัวเอเลี่ยอะไร
ขมิ้นนั้นบ่ต้องเฮ็ดให้มันละเอียด
เขาทุบใจจ้ะ
อืมทุบใส่ยำมันแซ่บ หอมสักกัน
มีแต่ไข่พี่น้องเพื่อเอา พี่น้องไปเห็นงานไม่ไกลกับได้กินนี่ดอกจ้ะ เขียดคู่มือมันไปทั่ว ประเทศไทยมีมีว่าแต่มีเงินพี่น้องได้กินเบิดไปถึงเบิด พวกเขียดพวกไข่มดแดงพวกหยังของบ้านนอกเฮาน่ะ ไปทั่วเบิดละจ้ะกรุงเทพกรุงไทยก็ได้เมืองนอกเมืองหน้ามีเบิด ของบ้านบ้านเฮา ท่านอิ่มเหรอลาพี่แล้วน้องเขาอิ่มยัง
กินลาก่อนจะกินต่อกันแล้ว
<laughs> ยายพี่อิ่มจ้ะ
แล้วคนกินหลายเว้ย
พ่อบานมันกินหลายจ้ะเอาแค่นี้พี่น้องค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้ะเด้อจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ